สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊พัดก็มีแนวทางตัวเลขมานำเสนอมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ เป็นตัวเลขจากปู่38เนาะค่ะ ที่คลิปที่แล้วเจ๊พัดได้ลงไปนั่นก็คือ มีตัวเลขแค่สองชุดเนาะค่ะ ซึ่งมื้อวานนี้ปู่ก็ได้อัปเดตได้ลงตัวเลขใหม่เพิ่มเนาะค่ะ เทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ ก่อนสิไปฟังคลิปเจ๊พัดก็ให้ท่านผู้ชมใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ เลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ซึ่งตัวเลขที่ได้มาเนาะค่ะ อัปเดตล่าสุดของปู่ 38เนาะค่ะ เพิ่นจะให้บนมาเลยนำเลยเนาะค่ะ งวดนี้เนาะค่ะ ให้แรกเลย เพราะว่างวดที่แล้ว งวดก่อนนี่เนาะค่ะ ปู่ให้แรกๆเลยนะคะ 159เต็มๆเลยค่ะ แล้วปู่กะ นี่บัดนี้ปู่เพิ่นกะย้านแบบเพิ่นลืม เพิ่นบ่ได้เอามาลงอีกจังซี่นะคะ เพิ่นก็เลยให้มาก่อนเลยค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง บนก็จะมีเนาะค่ะ 275เนาะค่ะ 275 50 751 60 61 ปู่ให้เน้นที่ 751เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ให้เน้นที่ 751เนาะค่ะ ส่วนล่างก็จะมี 94 97 47 44คือเก่าเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องนี่เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ 275เนาะค่ะ แล้วก็ 50 751 60 61 บนเนาะค่ะ ปู่ให้เน้นที่ 751เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ กะนี่เป็นแนวทางตัวเลข ส่วนเลขล่างเนาะค่ะ ที่มื้อวานเจ๊พัดได้นำเสนอคือปู่ให้มา 97กับ 47เนาะค่ะ คือเลขหลักสิบของปู่จะอยู่ที่เลข 9กับเลข 4เนาะค่ะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือชุดเต็มของปู่เนาะค่ะ ปู่จะได้หลักสิบคือ หลักสิบของปู่คือ 9กับ 4 ส่วนหลักหน่วยคือ 4กับ 7 ก็เลยได้เลขมาสี่ชุดนี่เนาะค่ะเนาะ เลขสำหรับเลขล่างเนาะค่ะเนาะ 97 47 94 44เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ เป็นแนวทางสำหรับปู่38เนาะค่ะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดชื่นชอบในตัวเลขก็ตามเนาะค่ะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ นี่คือสำหรับปู่38เนาะค่ะ แล้วเจ๊พัดก็มีแนวทางอีก สองท่านให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟัง ซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าเนาะค่ะเนาะ เข้าบนเข้าล่างก็คือ เจ๊จินดาเนาะค่ะ เจ๊จินดานี่เนาะค่ะ เจ๊จินดาเพิ่นก็มีชื่อเสียงค่อนข้างจะดังเนาะค่ะ เจ๊จินดาเนาะค่ะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เนาะค่ะ เจ๊จินดาวิ่ง 9 รอง 3 เนาะค่ะเนาะ เน้น 339 449 แล้วก็ 4994 3993 ภูมิกระซิบ 891 นะคะ รอง 83 นะคะ นี่นะ นี่คือของแนวทางนะคะ แนวทางของเจ๊จินดานะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือแนวทางของเจ๊จินดานะคะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ถ้าชื่นชอบตัวเลขของเจ๊จินดาก็จัดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใด ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบก็จั่งค่อยตามเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ เลขเจ๊จินดาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็คือสำหรับแนวทางของเจ๊จินดาเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง งวดที่แล้วนี่แตกบนแตกล่างเลยค่ะ เจ๊จินดา เพิ่นก็ได้ไปหลายแสนเนาะค่ะ งวดที่แล้ว สำหรับเจ๊จินดาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งเนาะค่ะ ที่แตกบนแตกล่างเนาะค่ะ ก็ได้หยิบจับมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ คุณปุ้ยบัวใหญ่เนาะค่ะ คุณปุ้ยบัวใหญ่ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ล่างเด่นเนาะค่ะ เด่น ล่างเด่น 89 เนาะค่ะ เด่น ล่างเด่น ล่างเด่น 89 นะคะ ล่างเด่น 89 ล่างเด่น 8 8 กับ 9 เนาะค่ะ 8 กับ 9 นี่คือเลขวิ่งเพิ่นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็จะเน้นให้ที่ 83 จะมี 83 85 95 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 94 เนาะค่ะ 74 15 แล้วก็ 97 เนาะค่ะ นี่เป็นแนวทางของคุณปุ้ยบัวใหญ่เนาะค่ะ เลขเพิ่นจะบ่ค่อยหลุดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทางช่องเจพัดก็เป็นแนวทาง เป็นแนวทางมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังว่าตัวเลขที่เพิ่นได้มาจากไส สำนักใดที่เพิ่นเข้าตลอดเนาะค่ะ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคเนาะค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ถ้าตัวเลขที่พ่อแม่พี่น้องชื่นชอบจั่งตามเนาะค่ะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ เลขเฮาก็บ่มีไผรู้ว่าเลขจะออกตัวใดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง อันนี้คือเลขที่เพิ่นเข้าอีหลีเนาะค่ะ เคยงวดที่แล้วเพิ่นได้และเจพัดก็ได้นำเสนอ แต่ว่างวดที่แล้วเจพัดบ่ได้นำเสนอส่วนตัวเลขของเจ๊จินดา แต่เจพัดก็ได้ติดตามได้เบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ กับคุณปุ้ยบัวใหญ่นี่เนาะค่ะ ก็รู้ว่าเลขเพิ่นเข้าอีหลีเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เลยได้เลือกมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟัง ซึ่งตัวเลขมันก็จะตรงกันเนาะค่ะ กับ ปู่ 38 ปู่ 38 นี่เพิ่นก็จะนี่นะคะ 94 เนาะค่ะเนาะ 94 เนาะค่ะ ปู่ 38 แล้วก็ 51 51 97 เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ นี่ที่ของปู่ 38 เนาะค่ะ ก็จะตรงของเจ๊จินดาก็จะมีคือกันเนาะค่ะเนาะ 49 94 เนาะค่ะเนาะ นี่นะค่ะ แล้วก็คุณปุ้ยบัวใหญ่นี่ก็จะมีคือกัน แต่เป็นโตที่เพิ่นบ่เด่น แต่ก็จะมีนะคะ 94 97 15 เนาะค่ะเนาะ มันจะตัวเลขมันก็จะคือกันเนาะค่ะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊พัดก็มีสามสำนักมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขปู่ 38 นี่ก็บ่เคยพลาดเนาะค่ะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าชื่นชอบในตัวเลขก็เลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ เอามาให้ไวเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อว่าช่วงนี้ฉลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่ก็ยังบ่ทันได้มาลงหลายปานใด ก็คือสิเลือกซื้อเลือกหาได้อยู่เนาะค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบในคลิปเนาะค่ะ ก็ในคลิปของช่องอัชราแชนแนลเนาะค่ะ เจ๊พัดก็ขอให้ฝากช่องในเด้อค่ะ ช่องอัชราแชนแนล อัชราแชนแนลเป็นช่องทางยูทูบนะคะ ถ้าชื่นชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆ ไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ